มาเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้นาหยอดเด้นี่ นาหยอด อันนี้ถ้าเกิดมันมีน้ำนะครับ นาหยอดถ้าเกิดขังน้ำได้ คัน ขังน้ำบ่ได้นะครับ นี่ครับขนาดว่าหยอดพร้อมกันได้เบิ่งมีแต่หญ้าครับนี่ แถวนี้มีแต่หญ้าครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือประหยัดข้าวแล้วก็บ่เปลืองปุ๋ยนะครับ นาหยอด แต่ว่าถ้าเกิด บ่มีน้ำนะครับ ถ้าเกิดแล้งนี่ มีแต่หญ้าครับเดี๋ยวถ้าเบิ่ง นี่ครับเห็นบ่ป่าหญ้าเห็นบ่ นาหยอดเด้นี่ต่างกันคักบ่ อันนี้ช่วงน้ำฝนตกแล้วน้ำมันมาแล้วก็เลยเปล่งน้ำออกครับ น้ำเหยียบเข้า มันพอน้ำออกข้าวขึ้น มากับหญ้าครับ คันขังน้ำน้ำก็ท่วมตายครับเบิ่ง หญ้าเลยขึ้น โอ้ เบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้า นาหยอด อันนี้เปล่งน้ำออกตอนมันเข้า ย้านข้าวมันบ่ขึ้นครับ ต่างกันบ่ โอ้บรรยากาศดีฝนตก ต่างบ่ครับ หยอดพร้อมกัน ผมต่าง มาหยอด นี่ก็เป็นห้วยสาธารณะ แต่ว่าก็เป็นที่ผมเดะ ทางนี้เขาเจ้าบ่สละที่เดะครับ อันนี้ที่ผมมาฮอดพี้ครับ นี่ฮอดคันพี้ครับ แต่ว่าก็เซ็นให้ อบต. ไป อันนี้หนองอ่างเก็บน้ำ น้ำหลายครับปีนี้